สนับสนุนโดยแอร์ซูเปอร์คู่พลังแห่งความเย็นเย็นคักเย็นแน่เย็นแท้เย็นว่าเย็นจนแทบหำแอร์ประหยัดไฟเลยรับโกลิเพียมทุกเครื่องับประกันยาวนานถึง5ปีสนเจอสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทัประเทศหรือโทร0 2 1 2 5 5 5 6 0คลิปต่อไปนี้อาซิมีบางข้ามีสุภาพยาตคายผู้ข้าก็ขอตีละกาสันตลบนบสามบาทกราบขออภัยนหน้าบันนี้และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า18ปีคนในรัาคำแนะนำสวัสดีพี่พ่อนชาวเน็ตเรียข่าวสารเทศบาลการเมือง เป็นหิมะเมืออเล่าเย็นกนจนถึงสุดโคโฮ่หำแต่ก่อนิม่มาฟังข้าวพักส้มโฆษณาก็ก่อนจะน้อยสงนี้สนับสนุนโวยกาโก้บาร์บีคิวซื้อเบเบแปดแก้วแทนที่สองแก้วและสาวๆที่มากันซี่ค้นขึ้นไปฮับเบฟรีทันที่ซี่แก้วโปรโมชั่นมีทุกมื้อนั้งแต่ห้ามงแรกถึงแปดโม เท่านั้น answered, คอครอบจืดมาฟังข้าวกันต่อยากสายลมหนาวที่เย็นฮอดกันนู้นได้พัดมาปกคุมประเทศล่ากันใน้้าเฮเกิดเหตการที่สุดเ m a ซิ่ g ที่คนเล่ามีค่อยพอเคยเห็นมาก่อนระจักแก่ใส่ตาชาวโลกดังนี้หย่อนลมหนาวที่เยื่อเย็นจนผาเฮว่าเพ้นฮดตัวก็เลยพาเฮรถไทยคุาตาคันนี้เซรักเจิ้งลงไปได้สายเซมาไฟเมื่งหนอวงบวกขัมุดในตอนเาของวันที่16มค2016เสื้งตอนใส้เวลาหลายกว่า5ชั่วโมงกว่าสิกูลถขึ้นมาได้หนาวปานนี้ยังสีลงไมนาว่เหด็นอูนล้ีตตตงโข โซ่ไปทัวเมืองแต่พ่อลังจากนั้นแหละเล่ากับกำลังขับรถกินล้มโซ่วิวไปย่างเพื่อนเพื่อนแต่พ่อพาห่มลิฟต์พาดีรถเท่านั้นแหละกิ้งลูกปุ้มล้มกลางภาคประชาชนที่อยู่ห้องข้างกันได้ฟ้าวพากันแล้วเอาป่๊บพาหอมมาตัดดีรถนี่เป็นนั่นเลยล่ะอเมซิ่งคักบอสูและมาต่อกันที่แขวงเส้นกวางพ่อเรานี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่ายุ่ประเทศลาวนั้นหนาวข้างหนาวแน่หนาวแท้หนาวว้าเบิ้งน้ำมอและ ตกลงมาเสื้อสังกะซีนั้นกามคักมาอยู่ซ่อมแข่งของตู้เย็นปะยัดไฟเบื่อฮ่าและค <พา S 2> วามเรานี้มาต่อกันที่แขวงโฮวันแนวันที่เซาซีมืก,ก่อนสองพัได้เห็นกันหรือ,อยังวันนี้มันหิมะเบิงบ่งแนวเริ่มมันก็เป็นหิมะที่โตกลงมากเป็นสกเก็ตน้ำแข็งโวอยนี่มันอะไรสิหายกว่าอยู่โคลโลเนอไซด์อิสาพี่เพืพอ่อสู้แขวงโฮวันที่ได้ใช้ชีวิตอยู่แบบชนเผ่าพื้นเมืองแถบแอตแลนติกแนวเรานั้นคอยเบิ้งจากสถานการณ์และสภาพแวดล้อมนี่มีเกินสองเดืนอดนถ้ามันหนาวแบบนี้มีวัคซีนมาาากวู่สโเป็นฟิตตแลละมมีโโค่้ออองพพยยาู สี่ได้ไปขี่เจสกีไล่ยิ่งกว่างมูสอยู่แถวนั้นแหละและมาต่อกันกับพานนี้ที่เมืองฉบาวแข่งหพันสายฝนที่ตกลงมานั้นก้ามกลายเป็นแทงน้ำแข็งแหลมจูแหลมจิ้วขึ้ียจะขึ้นเลยถ้าแมนเงี้ยวอยู่แถวนั้นน่ะสีมีได้ยางถอยลังเงียวบ่เด้ยันเยี้ยวมันก้ามเป็นแทงเป็นแทงจากลมหนาวที่หอหาที่แข่งหัพันกันได้ให้เงควายจมนนึ่งล้มตายไปแล้วเลยจํานวนนึ่งก็ได้ห่มผ้าและสีไฟเพื่อเสียวชีวิตรอดตั้งแต่เกิดมาค่อยขาเคยเห็นควายห่มผ้าและกันออมันนแ่เดยันนมเป็ว่าวเลืมงเ้ม่า แล้วม sure <wh> so so you know? ันกลายเป็นแทงน้ำแข็งแหลมจิ้วทื่อตาพื้นหรือยันตาแต้แต่เช่นเราเล่นกระตามคอเป็นก็ลังเจอฮึกคำภาษาชนในทุกพื้นที่และขอเฮเธ้เฮาพลาดลมหนาวครั้งนี้ไปได้ด้วยดีและค่อยเสืร์ว่าลมหนาวครั้งนี้ได้เห็นและลูกบุษย์ใสแท้ๆหลายๆคนห้ำหดไปตาตาบกัดจบข้าวคอกเจอผู้ที่บังคลิปนี้ตจะจบกรุณ่าสายปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ให้เป็นประโยชน์ฐานสมาชิกตามคลิปใหม่ของพวกเฮาได้ทางยูทูบแชนแนลและเฟซบุ๊กเพจของยูนาสตูดิโอ